Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็บาบี้ฝากกดติดตามด้วยช่องของเราเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องของการแก้ไขปัญหารักสามเศร้าการดึงแฟนเก่ากลับมานะคะ twin flame soulmate ต่างๆนะคะ ใครที่อยากดึงแฟนเก่ากลับมาผูกจิตผูกรักนะ บอกเลยว่าโปรโมชั่น สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เดือนนี้เราจะปิดรับโปรโมชั่นแล้วนะคะ ก็จะกลับมาเป็นราคาเต็มราคาปีใหม่นะคะ ดูดวงหรือ เครื่องรางทุกอย่างนะ ใครที่เอ่ออยากได้ราคาเดิมนะคะ ไม่อยากได้บาบี้จะปักหมุด ไลน์แอดไว้นะคะ เอ่อด้านล่างในคอมเมนต์นะ ใครที่อยากได้เครื่องรางราคาเดิมนะคะ สีผึ้งเพนดูลัม น้ำหอมเสน่ห์ เอ่อต่างๆนะคะ ดูดวงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น ผูกจิตผูกรักแก้กรรมความรักดึงแฟนเก่ากลับมา โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะได้ราคาลูกค้าเก่านะ ถ้าใครเปิดบิลในเดือนนี้นะคะ อีกไม่กี่วันเราจะปิดรับ ก็คือถ้าใครเปิดบิล ไว้หรือจะจองทักมาจองก่อนก็ได้ รอเงินเดือนออกก็ได้นะคะ ถ้าใครทักจองแล้วมีสลิปในเดือนนี้นะคะ คุณก็จะได้ราคานี้ตลอดไปเลย แต่ถ้าใครที่มาปีหน้านะคะ บี้ขออนุญาตปรับราคาขึ้น อันนี้บี้บอกบอกทุกคนแล้วนะ ถือว่าบี้บอกทุกคนแล้วนะคะ ว่าบี้ปรับราคาขึ้นทุกปีนะคะ แล้วราคาที่ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันเป็นราคาแบบ ราคา Early Bird ที่แบบบี้ให้ให้ทุกคนจริงๆอะนะคะ ดังนั้นใครที่อยากได้ราคาเดิมก็ให้รีบทักมาภายในเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาจองกันยังไงก็ ทักมาบอกแอดมินได้นะคะ บี้รับจำนวนจำกัดนะ บี้ขออนุญาตรับแค่ เอ่อไม่เกิน ยี่สิบ คนนะคะ แค่นี้พอ เพราะว่ามัน เยอะแล้วนะคะ เพราะพอดีสิ้นปีคิวมันเยอะจริงๆนะคะ ขอไม่เกิน ยี่สิบ คน อ่ะ ยี่สิบ คนถือว่าแบบให้เยอะมากนะคะ ให้แค่นี้ ถ้าเต็มแล้วขออนุญาตปรับเป็นราคาใหม่เลยนะคะ โอเค เริ่มเลยนะคะทุกคน random คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ สามไม้เท้า Six of Cup สามเหรียญ สี่ถ้วย Ace of Pentacles เดี๋ยวจะมีคนเก่านะคะ จากแดนไกลหรือคนเก่าจากแดนไกลหรือคนเก่าที่ไม่ได้คุยกันแบบมานานมากมากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ คือคุณจะช็อกมากๆเลยแบบ เฮ้ย มาได้ยังไง เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน คือแบบ ฮะ แบบ เธอเพิ่งคิดได้หรอที่จะกลับมาง้อฉันเนี่ย คือแบบ อะไรยังไงทำไมแบบว่าเพิ่งกลับมาตอนนี้นะคะ อืม มันเป็น energy ของคนที่แบบว่า ห่างหายกันไปนานนะคะ The Tower ช็อก ไม่คาดคิด คนที่คุณไม่คาดคิดด้วยซ้ำคุณอาจจะรู้สึกว่า เขาไม่น่าจะรักคุณแล้วแหละ แบบ เราสองคนคือเลิกกันจบกันไปนานแล้วนะ แต่คือนะคะ เหตุการณ์ ก็จะวนกลับเข้ามานะคะ คนคนนี้จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ห้าดาบ High Priestess คือไอสาเหตุที่เลิกกันนะ บี้อาจจะมองว่ามันเป็นการ ghost คือการหายไปโดยที่ไม่บอกนะคะว่า หายไปทำไมแบบเหมือนอยู่ดีๆก็เลิกคุยนะคะ ไม่ไม่พูดสาเหตุหลายๆคนเลือกที่จะทำแบบนั้นเยอะมาก คือแบบ อยากจะเลิกคุยแต่แบบ อยู่ดีก็บล็อกเลย อยู่ดีก็หายเลยแบบไม่ไม่บอกก่อนเลยว่าแบบเออสาเหตุคืออะไรแบบอยู่ดีก็เลิกกันไปเลยอย่างเงี้ย หลายคนเป็นนะคะ คือจะบอกว่า ก็นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าคือ อยู่ดีๆก็เลิกลากัน หายกันไปนะคะไพ่ High Priestess นะ High Priestess คือแบบว่า The High Priestess เกิดจากการที่เขาน่าจะตัดสินใจไปคบกับใครที่จริงจังแบบสมมติว่าเขาคุยกับคุณ เขาอาจจะคบเผื่อเลือก และเขาก็เหมือนโอเค เขาตัดสินใจได้แล้วว่าเขาจะเลือกอีกคนนึงนะ เขาเลยตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เพื่อที่จะไปเลือกอีกอีกคนนึงนะ แล้วก็แบบใช้วิธีแบบบอกเลิกแบบกระทันหัน หรืออาจจะไม่บอกอะไรเลย อยู่ดีก็บล็อกแบบ หรืออาจจะแบบไม่คุยไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเมื่อเขาตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าเขาจะเลือกอีกทางนึงอะค่ะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกลับไปคืนดีกับคนรักเก่าก็ได้นะคะ พอเขาตัดสินใจแบบนั้นปุ๊บ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเทคุณนะคะ ก็บอกเลยว่าก็ทำให้คุณค่อนข้างเสียศูนย์ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้ นั่นแหละ มันเลยเป็นสภาวะที่ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยจบนะคะ จบความสัมพันธ์กันไปแบบ งงๆเลยนะคะ แบบ อย่างว่าแบบฉันทำอะไรผิดหรอ แบบ ฉันทำอะไรผิดไปอะไรอย่างเงี้ย คืองงมากๆเลยนะคะ ตัวคุณเองก็งงนะคะว่า คือ สาเหตุคืออะไร ทำไมถึง เลิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบ งงไปเลยนะ Ace of Cup นะคะ เอาตรงๆ ตัวคุณก็ยังรักเขาอยู่แหละ แต่ว่า เอ่อ สิ่งที่เขาทำกับเราเนาะ มันก็โหด โหดร้ายเกิน เกินไปกับใจคนเนาะ The Lover นะ คืออะการกลับมาครั้งนี้อ่ะ ก็ต้องบอกว่าถามว่าคุณดีใจไหม ก็ดีใจ คือพี่ก็เชื่อว่าลึกๆแล้วอ่ะ คนคนนี้ก็คือคนที่คุณเนี่ย รอคอยนะคะ อยาก อยาก อยากให้เขากลับมานั่นแหละ แต่ทีนี้ คือจะบอกว่า การกลับมาครั้งเนี้ย คุณไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาจะทิ้งคุณไปแบบเดิมอีกไหม เขาจะทำพฤติกรรมเดิมหรือเปล่า เขาจะนอกใจคุณไหม เขาจะทำให้คุณเสียใจอีกไหม คือเขากลัวนะคะ เออ บี้ลืมบอกไปนะว่า นอกจากว่าบี้อ่ะจะให้โปร สองพันยี่สิบสี่ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ บี้ยังมีโปร สองแถมหนึ่ง ด้วยนะคะ สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็นั่นแหละตามนี้นะคะ ลืมบอกไปว่าเออปีใหม่สิ้นเดือนนะคะ เอ้ยในเดือนนี้คือสิ้นปี บี้จะให้ของขวัญพิเศษสำหรับทุกคน หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งก็คือโปร สองแถมหนึ่ง นะคะ เออ นั่นแหละ คือการที่เขากลับมาขอโอกาส คือคนมันเคยมีแผล คุณก็กลัวว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้ คือเขาจะมาดีหรือมาร้ายวะ คือแล้ว แล้วเราจะไว้ใจเขาได้จริงๆไหม อะไรอย่างเงี้ย แบบ คือแล้วถ้าเกิดเขาทิ้งเราไปอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นยังไง อะไรเงี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะ concern ค่อนข้างที่จะกลัวนะคะ กลัวว่าเขาจะแบบทิ้งเราไป เขาจะแบบ จะไว้ใจได้จริงๆหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะแบบมีใครอีกไหม อะไรแบบฟุ้งซ่านหลายๆอย่างนะคะ มาดูกันต่อนะคะ โอ้โออะอะ The Chariot Knight of Wands คุณอยากให้เขาพิสูจน์ตัวเองแบบให้เห็นว่าถ้าเธอต้องการที่จะกลับมาในความสัมพันธ์จริงๆ ช่วยกรุณาแบบว่าทำให้ฉันเห็นได้ไหมนะคะ Two of Cups พิสูจน์ว่ารอบเนี้ยเธอจะไม่ทำให้ฉันเจ็บ เพราะคุณระแวงนะคะ ระแวงไปหมดเลย ห้าถ้วยอะ แต่ลึกๆอะคุณยังรักเขาอยู่ เพราะว่าวิเชื่อว่าคนคนนี้คือลึกๆคุณก็คิดว่าคนคนนี้คือคู่ของคุณนะคะ อืม แล้วบี้ก็แอบเชื่อมั่นว่า คุณอยากแต่งงานกับคนนี้ อยากลงเอยกับคนนี้ถ้ามันเป็นไปได้ คุณไม่อยากได้คนอื่นแล้ว คือคุณชอบคนนี้มากๆ ลึกๆ คุณอยากให้โอกาส แต่ลึกๆ ตัวคุณเองก็กลัวว่าคุณจะเจ็บแบบเดิมอีกนะคะ คือก็เหมือนแบบถ้าเขารักเราจริงๆ ดังนั้นคือขอให้เขาเนี่ย พิสูจน์ตัวเองให้เราเห็นได้ไหม ว่าเขาแบบ รอบเนี้ยคือเขาเอาจริงนะ เขาจริงจังกับเราจริงๆนะ ไม่ได้มาหลอกหรือว่าไม่ได้มาเล่นๆกับเราอีกนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ Ace of Pentacles The Moon The Magicians ไพ่ห้าดาบนะคะ ไพ่หกเหรียญ แล้วก็ King of Pentacles The Emperor Knight of Cups Knight of Wands The Sun ก็บี้มีความรู้สึกว่า คุณต้องการ เริ่มต้นใหม่ ต้องการแบบ ก็ได้ แต่ว่าขอดูไปนานๆนะ ยังไงบี้แอบรู้สึกว่ายังไงคุณก็ต้องใจอ่อน แบบยังไงคุณก็ต้องตัดสินใจแบบ ให้อภัยคนคนนี้ แล้วก็เลือกคนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตนะคะ เพราะว่า คือเอาจริงๆแล้ว ถ้าความรู้สึกที่คุณแบบอยากแต่งงานด้วยแบบ มันอิน มันรู้สึกแบบว่า ชอบจริงๆอะค่ะ คือก็ต้องยอมรับเลยว่าก็เป็นคนนี้นะ ที่รู้สึกแบบ ฉันอยาก อยากมีเธอ ฉันอยากแต่งงาน แบบรู้สึกใช่จริงๆ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นคนนี้นะคะ The Sun อืม ก็ ลึกๆแล้วดีใจนะ ตัวคุณเองก็ดีใจที่ เขา เปลี่ยนไป แล้วก็เขานึกขึ้นได้แบบสำนึกขึ้นได้อะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วบี้แอบรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยแทบจะไม่ได้หวังอะไรเลยกับความสัมพันธ์นี้ แบบ การที่เขาเดินออกไปจากชีวิตเราเนี่ย คือโคตรใจร้ายเลยนะ ใจร้ายมากๆ ทิ้งบาดแผล คือกลายเป็นคุณอาจจะกลายเป็นคนที่แบบว่ากลัวความรักไปเลย นะคะ กลัวความรักไปเลย แบบทิ้งบาดแผลแบบเอาไว้แบบค่อนข้างหนักหนาสาหัสเลยมากๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ก็รู้สึกว่าถ้าเขาตั้งใจนะคะ ในการที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ถ้าเขาแบบดีขึ้นจริงๆ แบบอยากที่จะดีขึ้นแบบตั้งใจจริงๆ คุณก็พร้อมนะคะ The Emperor คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ อืม คือคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้เนาะ เออ คนเรามันก็แบบว่า เคยทำผิดได้นะคะ ก็ถ้าถ้าเขาคิดได้จริงๆ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยละกันนะ มาดูต่อนะคะ มาดูกันต่อนะ เขาจะ take action หรือเขาจะทำอะไรต่อคะ เขาจะ take action ทำอะไรต่อกับเรื่องราวนี้คะ เขาจะ take action ทำอะไรต่อกับเรื่องราวนี้ ไพ่กรรมนะคะ Queen of Pentacles ก็ อ่ะ บี้เอาเป็นว่า โห เอาเป็นว่าคือเขาโดนเวรกรรมแล้วแหละ คือการที่เขาทำให้คุณเสียใจนะคะ ไม่ต้องห่วง เขาโดนเวรกรรมแล้ว แล้วเวรกรรมเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่สอนเขา คือสิ่งที่ทำให้เขาอะ เหมือนกลับมามีจิตสำนึกอีกครั้งหนึ่ง กลับมารู้ เช่นเห็นชาติหรือชอบเห็นนั่นแหละ คือกลับมารู้ว่าอะไรคืออะไรมากขึ้นนะคะ กลับมารู้ในจิตใต้สำนึกว่าใครคือคู่ของเขา เอาเป็นว่าเขา คุณไม่จำเป็นต้องไปลงโทษอะไรเขาแล้ว เพราะสิ่งที่เขาโดน นั่นก็คือการที่เขาโดนลงโทษอยู่แล้วอะนะคะ The Lover จากการที่แบบว่าเขาโดนเวรกรรมนะคะ ทำหน้าที่ของมันแล้ว ณ วันนี้คือเขาก็ไม่มีใครนะคะ เขาก็ไม่มีใคร คือบีแอบรู้สึกว่าเขา เขารู้สึก รู้สึกตัวแล้วว่ามันไม่มีใครรักเขาได้ ได้มากเท่าคุณอีกแล้วอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่มีใครรักเขาได้มากเท่าคุณอีกแล้ว อ่าใช่ อีกอย่างหนึ่งคือเขาเตรียมใจมาแล้วในระดับหนึ่ง ถ้า ถ้าคุณจะปฏิเสธเขา หรือว่าคุณจะใจร้ายกับเขา หรือคุณจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง อย่างเช่นการกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ยอมเขามาโดยตลอด ไม่ว่าเขาจะทำร้ายจิตใจคุณมากน้อยแค่ไหน คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ยอมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ณวันนี้คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปก็คือว่าเขากลายเป็นฝ่ายที่ยอมคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างตามใจ แล้วไม่ว่าคุณจะแบบว่าต้องการอะไรก็ตามแต่ หรือว่าเขารู้สึกว่าเขา สามารถที่จะ ยอมเงื่อนไขคุณได้มากขึ้น อะไรที่คุณเคยขอแล้วคุณไม่เคยได้ในอดีตนะคะ คุณมีโอกาสที่จะต่อรองได้เลยนะ คือเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง รอบนี้คือมาแบบจริงจังมากนะคะ แต่ถ้าตัวคุณรู้สึกว่า ไม่มั่นใจว่าเขาจะดีขึ้นไหม สามารถมาแก้กรรมความรักได้นะคะ แก้กรรมความรักคืออะไร ก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น ก็คือ ทั้งเราแล้วก็ทั้งเขานะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดที่ไม่มีคู่สามารถทำได้เช่นกัน ก็ทำให้ตัวเราเองก็ได้ สำหรับคนที่แบบ รู้สึกว่าตัวเองอาภัพรักมาก แบบไม่ค่อยสมหวังในความรัก หรือจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีผลซึ่งกันและกันนะคะ อย่างตัวเขาเอง เขายอมแบบที่จะอยู่ในอำนาจเนื้อมือคุณแล้วนะคะ คุณเขาก็คือเหมือนลูกไก่นะ บีบก็ บีบก็ตาย ใครก็รอด เออ คุณจะทำอะไรกับเขาก็ได้หลังจากนี้นะคะ หลังจากที่เขาโดนเวรกรรมฉ่ำแล้วเนาะ เออ คลิปนี้มันสะใจใช่ไหมนะ มาดูไพ่สรุปกันบ้างนะคะ ไพ่สรุป เดี๋ยวทุกคนตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะ เดี๋ยวอาจารย์จะแขวนเพนดูรัมให้นะคะ มาดูกันนะคะ มาดูกัน เมื่อกี้ตั้งจิตว่าอะไรนะ ไพ่สรุปนะคะ สรุป ควรจะทำยังไง สรุปเป็นยังไงต่อ ไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่พระ สี่ดาบ Two of Pentacles เอ่อ เอาเป็นว่า ความรักครั้งนี้มันคุ้มครองอยู่กับ คือมันอยู่ภายใต้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ละกัน ให้คุณเชื่อสัญชาตญาณของตัวคุณเอง แล้วก็คุณไม่จำเป็นต้องรีบในการตัดสินใจนะคะ ที่จะดึงเขากลับมาในเร็วๆนี้ เอาเป็นว่าใช้เวลาแล้วก็ คืออาจจะเล่นตัวหน่อยๆ เพื่อให้กรรมนะคะ กรรมตัวเนี้ยที่ ที่เขารู้สึกผิดกับคุณหรือที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันได้ทำงานนะคะ ปล่อยให้กรรมทำงานไปแล้วก็ ปล่อยให้กรรมทำงาน แล้วก็ ให้เขาได้ชดใช้กรรมโดยการที่แบบว่า ให้เขาได้ทำอะไรเพื่อคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะคะ ก็ ปล่อยให้มันรีแลกซ์อะให้มันเป็นไปตามธรรมชาติละกัน ถ้าเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยพี่แอบรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ภายใต้การกำหนดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยบางทีไพ่ก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะบอก the ending หรือตอนจบได้ว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไง เอาเอาเป็นว่าเชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้เขาได้รับเวรกรรมที่เขาได้ทำให้เขาได้ชดใช้ในสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณประมาณนี้ดีกว่านะ ใครที่ชอบคลิปนี้และอยากให้คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ manifest ด้านล่าง อาจารย์ตั้งจิตแป๊บหนึ่ง อาจารย์ขอเลข เจ็ดสิบเก้า ละกัน สาธุ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็พิมพ์คำอธิษฐานนะคะ พิมพ์คำอธิษฐานอะไรก็ได้สำหรับคลิปนี้เลย อยากให้เขาโดนเวรกรรมอะไร หรืออยากให้เขามาชดใช้อะไร พิมพ์ได้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบ รู้สึกว่านี่มันเป็นพลังงานแรนดอม อยากดึงแฟนเก่ากลับมา อยากให้เขาแบบสำนึกจริงๆ ก็มาแก้กรรมมา ผูกจิตผูกรักได้ก็ก็จะช่วยได้นะคะ ก็อาจารย์มีเคสหลังบ้านเยอะสามารถมาดูรีวิวได้เหมือนกันนะคะ มา เจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมสาธุ เจ็ดสิบเก้า อาจารย์ขออนุญาต manifest ให้กับคนที่คอมเมนต์เท่านั้นนะคะ คนที่คอมเมนต์ด้านล่าง ที่อยากให้ แฟนเก่ากลับมาแล้วก็สำนึกนะคะ มาขอโทษ รู้สึกเสียใจ รู้สึกโดนเวรกรรมที่ทำไป แล้วก็ รู้สึกแบบอยากขอโอกาสเราอยากมาพิสูจน์ตัวเองนะคะ ขอให้พรนี้เป็นจริงสำหรับคนที่คอมเมนต์เท่านั้นนะ ใครที่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณ หรือว่าไม่ได้อยากได้รับพลังงานนี้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะคะ ให้เฉพาะคนที่คอมเมนต์เท่านั้น แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไปกดถูกใจให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะ manifest ให้นะคะ ไปกดถูกใจให้ใครที่มีบุญสัมพันธ์ คนนั้นก็จะได้กดไลค์นะคะ ของอาจารย์ไว้นะคะ จะอ่านทุกคอมเมนต์ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้นะคะ จะมีลัคนาราศีเมษนะคะ ลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็ลัคนาราศีมังกรนะ มาดูเพนดูลัมกันบ้างนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานใช่ไม่ใช่ yes or no นะคะ บางทีอาจจะ ใช่ไม่ใช่ yes or no บางทีอาจจะ อันนี้นะคะ เป็นน้องเป็นเพนดูลัมหลากหลายสี อันนี้คือแบบคุ้มที่สุดเลยนะคะ เพนดูลัมตัวนี้คือช่วยได้ทุกเรื่องเลยนะคะ การงานเงินความรักโชคลาภสุขภาพเป็นเจ็ดจักระนะคะ แล้วก็ เอ่อปลุกเสกเรียบร้อยปังมากๆเลยนะคะ พลังงานดีทุกทุกอันเลยนะคะอ่ะใช่ไม่ใช่บางทีอาจจะค่ะ ถ้าใช่หน้าหลังถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาบางทีอาจจะหมุนค่ะแป๊บนึงนะ ถ้าใช่หน้าหลังถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาบางทีอาจจะหมุนค่ะ ถ้าใช่หน้าหลังถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาบางทีอาจจะหมุนค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา เอ้ยถ้าใช่หน้าหลังถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาบางทีอาจจะหมุนค่ะ อุ๊ยทำไมน้องไม่แขว่ง ถ้าใช่หน้าหลังถ้าไม่ใช่ซ้ายขวาบางทีอาจจะหมุนค่ะ อันนี้น้องแขว่งเองนะทุกคน วี่ไม่สามารถที่จะบังคับน้องได้นะ วันนี้น้องแขว่งช้ามาก โอเคเริ่มแล้ว ใช้วิจารณญาณนะคะทุกคน ถ้าใครได้ไปจะรู้เลยว่า น้องแขว่งเองนะคะ ถ้าใครได้ไปจะลองพิสูจน์ได้นะคะ น้องแขว่งเองนะคะ โอเค คำตอบคือใช่นะคะ เราไว้เจอกันนะคะทุกคน อย่าลืมนะ โปรสองแถมหนึ่งนะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนนะคะ แค่เดือนนี้เท่านั้นนะคะ แค่เดือนนี้เท่านั้นนะ หนึ่งปีจัดครั้งหนึ่งนะคะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย